สวัสดีครับวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลแล้วก็โม้ก่อนเกมครับ ในวันที่ 16 ธันวาคมในเวลา 2 ทุ่มนะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเราจะไปเยือนนครปฐม ยูไนเต็ดนครปฐมยูไนเต็ดตอนนี้ก็แข่งไปแล้วทั้งหมด 13 ครั้งชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 5 อยู่อันดับ 9 ยิงได้ 21 ลูกเสีย 25 ลูกนะครับลบ 4 มี 16 แต้มเท่าเรา เราเองเนี่ยแข่งไป 12 นัดชนะ 4 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ 4 ยิงได้ 13 เสีย 12 แล้วแต้มมี 16 แต้มเท่านครปฐมสิ่งที่แบบ ผมไม่รู้จะพูดไงนะเมื่อวานนี้เองเพียงแต่ว่าปกติเนี่ยผมจะเว้นสัก 2 วันแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะอีก 2-3 วันไม่ว่างแล้วก็จะไม่มีอารมณ์ที่จะพูดก็คือตีเหล็กต้องตีตอนร้อนๆหน่อยครับว่า หลายๆคนพยายามที่จะไปแสดงความคิดเห็นทั้งในหน้าเพจผมแล้วก็หน้าเพจของสโมสรนั่นจริงๆเนี่ย ในอารมณ์ตรงนั้นทุกคนที่ไปที่สนามคิดแบบเดียวกันหมดว่าทำไมเล่นได้แย่เล่นได้กากเล่นได้แบบ ง่วงนอนมากอะครับ บอลไม่มีความทะเยอทะยานที่อยากจะเอาชนะบอลไม่มีความทะเยอทะยานที่อยากจะพัฒนาตัวเองได้สตาฟโค้ชทีมงานก็นิ่งจริงๆไม่รู้ว่านิ่งหรือโง่ครับ คือตอนนี้คนคิดอยู่2เรื่อง ถ้าประเด็นคนที่ชอบไปเล่นการพนันก็คิดว่านี่ล้มบอลหรือเปล่า แต่สภาพที่จริงผมดูนะวันนี้มันไม่ได้ล้มอะไรอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ แต่ที่เล่นกากก็เพราะว่าด้วยแท็กติกที่วางลงไป และในช่วงระหว่างเกมที่เราแก้และเราหวังที่จะได้ประตูจากเขาเนี่ยแต่ความผิดพลาดเกิดจากเราคือเขาพลาดอ่ะแล้วเราทำไม่ได้ พอเราทำไม่ได้ปุ๊บแล้วโดน2ทีจบ2ทีจบก็คือ ทางเทโรใช้จังหวะไม่เปลืองแต่เราใช้จังหวะเปลืองมากคุณไม่ต้องเอาแบบ คือไปดูหน้าเพจสโมสรแล้วมันชี้ช่ำอ่ะพูดจริงๆนะ คุณจะเอาออกมาดูเพื่ออะไรว่าสถิติครองบอลมากกว่าอะไรมากกว่า ฟุตบอลเขานับกันที่ยิงประตูได้ นะ อย่าคิดอะไรโง่ๆแล้วก็พื้นๆชืดๆผมไม่ว่าเลยนะครับที่จะเล่นเกมรับ แต่เวลาได้จังหวะโต้กลับ2ทีถึงหน้าประตูแล้วจบด้วยการยิง ไม่ใช่เลี้ยงจนไปสุดเส้น แล้วมึงส่งย้อนกลับมาเสียเวลาชิบหาย พอไอ้ลูกเล่นบอลอย่างเงี้ยนะ จบลงด้วยการยิงไกลยิงขู่เขามั่ง ยิงริมเส้นฝั่งซ้ายที่เปลี่ยนลงมาแทนสุริยากับแทนเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์เล่นมาเล่นไม่ได้ แล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตอนเล่นเกมรุกทำไมเล่นบอลอยู่ข้างเดียวเล่นบอลหน้าเดียว ส่งแต่ศิวกรส่งแต่ศิวกรผมเป็นโค้ชทีมนู้นผมก็จับศิวกรปิดศิวกรปิดคนหนึ่งเรียบร้อยปุ๊บทำเหี้ยอะไรไม่ได้ คือผมอยากรู้ว่าโค้ชคิดอะไรกันอยู่ หรือว่ามัวแต่ว่าไปคิดสูตรชาบูและชาบูเนี่ยกินแล้วก็ไม่ได้ให้องออะไรเพิ่มขึ้นก็คงไม่ต้องกินกันละมั้งนะ ล้อเล่นล้อเล่นชาบูเขาดี กินแล้วไม่มีแรงวิ่ง <laughs> เหมือนที่เขาบอกว่านักเตะไม่อิ่มท้องไม่มีแรงวิ่งจะเล่นเหี้ยอะไรจะไปบอลโลกไม่ได้อันนี้ไม่ต้องหวังอะครับคือ อีกคนหนึ่งถามผมว่าแบบออกนอกสนามมาสถานการณ์นี้จะเป็นเหมือน 2013 แบบปี 2014 ไหมที่เราลุ้นตกชั้นแล้วตอนนั้นเราต้องมาไล่โค้ชเตโก้ ก็ ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องไล่โค้ชนะครับบอกได้เลยครับเพราะว่า มันยังมีโอกาส ก็คือวันที่ 16 เนี่ยเราเจอนครปฐมด้วยสภาพทรงนี้นะครับผมบอกได้คำเดียวว่าชนะนครปฐมยากเพราะว่าดูแมตช์ที่นครปฐมเล่นกับบุรีรัมย์แล้วก็ แพ้บุรีรัมย์ไป 4-1 นะไปบุกไปแพ้บุรีรัมย์ 4-1 แล้วก็แมตช์ไอ้9วันก่อนนู้นเลยเขาเปิดบ้านแล้วเอาชนะชลบุรี 1-0 เขาเล่นในบ้านนี่เขาแข็งแกร่งมากแล้วก็เล่นด้วยระบบ 4-3-3 3-4-3 ซึ่ง เฮ้ยบอลพวกเนี้ย บอลนครปฐม บอลเทโร แล้วก็บอลสุโขทัยหรือบอลอะไรหลายๆทีมนะครับ เขาพยายามเล่นเกม entertain คนดู ส่วนคุณเนี่ยถ้าจะเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วมานั่งดูเชียงรายเตะหรือว่าดูมาแล้วจนเบื่อเนี่ยคือคุณจะเห็นว่าเกมของเราเนี่ยจะเป็นเกมที่ง่วงเหงาหาวนอนมาก เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆส่งซ้ายส่งขวาถ่ายบอลไปมารอจังหวะเข้าทำ และจังหวะเข้าทำกับการยืนนิ่งๆแล้วไม่วิ่งหาพื้นที่ให้เพื่อนได้แบบ ได้ผ่านบอลเนี่ย มันยากอะครับเพราะว่าหน้าเราหรือกลางรุกเราไม่มีการเคลื่อนตัวแล้วก็ ด้วยส่วนตัวของผมเนี่ย เกมที่เราผิดพลาดกับเทโรเนี่ยเราเห็นเลยว่าสมาธิของกองหลังเราไม่ดีโดยเฉพาะลูกตั้งเตะพวกนี้ไม่ควรเสียนะ เราเสียประตูจากลูกตั้งเตะโง่ๆนี่ถึง2ลูก คุณรู้ไหมเพราะอะไรคุณยืนโซนเสร็จไม่ประกบแบบ man to man ตัวต่อตัวแล้ววิ่งตามตัววิ่งตามตัวประกบ หน้าเขาไอ้เกาหลีนะโคตรเร็วเลยวิ่งซ้ายทีวิ่งขวาทีแล้วก็วิ่งโฉบไปโฉบมาแล้วเขาก็มีตัวหลอกตัวล่อ แต่เราไม่มีการให้ใช้ตัวประกบดึงตัวประกบแล้วก็ไม่ได้มีสัญญาณนัดแนะเลยกะว่าเขาคงเล่นอะไรไม่ได้และผลปรากฏว่า ความชิบหายก็ตกอยู่ที่เราครับเพราะว่าเขาแม่นกว่า ขณะเดียวกันลูกที่เราเคยเป็นจุดเด่นไม่ว่าลูกตั้งเตะลูกเตะมุมหรือลูกอะไรโยนเข้าไปแล้วโมงใส่โมงใส่เฮ้ยชุดนี้ไม่มีเลยว่ะ เกมจะแพ้อยู่แล้วยังไม่กล้าโยนไม่กล้าเสี่ยง ต่อบอลต่อบอล ต่อบอลขวางสนามไอ้นี่มันสไตล์เตโก้ชัดๆอ่ะคือบอลโคตรน่าเบื่อ เน้นผลการแข่งขันได้ครับแต่ว่าคุณทำยังไงเนี่ยคือถ้าคุณเล่นทรงบอลเนี่ยแล้วจบด้วยการชนะกับเสมอชนะกับเสมอก็ยังไม่มีปัญหานี่มันจบเหี้ยๆด้วยการแพ้แล้วมันเป็นการแพ้ครั้งแรกในบ้านในรอบ8 ปีกับเทโลอ่ะ ทีวีเขามาออกขายขี้หน้าจะตายผมนั่งดูข่าวอยู่อ่ะแบบโหกำลังจะตักข้าวปากอ้าปากค้างเลยเมียแซวหัวเราะคิกคิกคิกอยู่นั่นน่ะ <sighs> เอาไงดีเนี่ย คือเราพอเตะวันที่16นี่นะวันที่20เราไปเยือนสุรินทร์ ที่บ้านสุรินทร์นะครับบอล FA ครับนะครับเสร็จแล้วเราก็กลับมาเปิดบ้านวันที่24เจอกับประจวบ ถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้ววันที่28เราก็ปิดท้ายด้วยครึ่งเล็กแรก ไปเยือน BG แมตช์ตกค้างเพราะว่า BG เข้าไปเตะไออะไรวะ ACL นั่นหมายถึงว่า คุณก็จะเห็นสภาพการ rotation นักเตะสภาพอะไรไม่รู้ของที่เขาเดี๋ยวก็จะถอดกองกลางเดี๋ยวก็ถอดกองหลังแล้วก็ไม่ ไอชุดหลังเนี่ยผมงงกับมันมากเลยกองหลังเนี่ยเฉพาะแผงรับเนี่ยตกลงมึงจะเอาตัวไหนเล่นกันแน่แต่ที่แน่ๆไอ้ระบบ 4-4-2 ที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับเวลาบางจังหวะลุกจริงๆเนี่ยเราหลังเหลือ3ตัวกลางรับเหลือ1ตัวแล้วข้างนอกนั้นเหลืออีก5ตัวนี่ไปอัดอยู่แดนหน้ากันหมดเลยนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่เพื่อนฝากมาบอกเลยนะครับเบอร์11เล่นไม่ได้ครับ เล่นระดับไทยลีกไม่ได้ถ้าไปเล่นกับไอทีมดิวิชั่น1ดิวิชั่น2ดิวิชั่น3เล่นได้อยู่แต่พอเล่นไทยลีกนี่ไทยลีก1นี่หมดสิทธิ์เลยเพราะว่าแก มีแต่ความขยันครับลูกเปิดลูกจับบอลลูกอะไรเอาง่ายดีกว่า basic บอลไม่ดีอ่ะถ้า สโมสรจะต่อสัญญาหรือจะเซ็นเข้ามายาวๆนี่ผมบอกได้เลยโคตรโง่อ่ะ พูดนะตรงนี้นะ <laughs> จะไปแปลให้เขาฟังก็ได้ผมไม่ว่านะ เสร็จแล้วเด็กที่มาเล่น เปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยไม่ได้สามารถทำเกมหรือทำอะไรขึ้นมาเนี่ยผมบอกได้เลยครับเพราะว่า เขาไม่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้ววิธีการที่จะทำให้เกิดความมั่นใจในตัวเองได้เนี่ยมันต้องเกิดจากการฝึกซ้อมและการฝึกซ้อมที่ดีต้องฝึกซ้อมแบบจริงจังนะครับ การฝึกซ้อมถ้าไม่เข้มข้นกว่านี้ไม่มีสภาพความฟิตแล้วก็ไม่ได้ มีวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้าช่วยและสิ่งหนึ่งสำคัญที่สุดเลยคือคุณไม่มีจิตวิทยาให้กับกระตุ้นกับนักเตะได้เลย นาทีนี้ประธานท่านเนี่ยจะไปโทษโค้ชโทษคนนู้นโทษคนนี้ไม่ได้คุณเป็นคนเลือกเขามาทำงานทั้งหมดเลยนะ แล้วคุณต้องรับผิดชอบยืดอกรับผิดชอบแมนๆเลยไม่ต้องไปโบยให้คนนู้นโบยให้คนนี้แล้วก็ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้อง รีวิวเรียกแขกเรียกอะไรครับเรียกเสร็จแล้วก็ทำไม่ได้ก็เสียเวลาเปล่าเอาเวลาไปนั่งนึกดีกว่าว่าเราจะทำยังไง เราจะทำยังไงในอนาคตเพราะผมรู้นะครับว่าแผนการทำทีมของทุกปีเนี่ยเราพยายามจะเสียเงินให้น้อยที่สุดแล้วก็คงอยู่ในไทยลีกแล้วก็รอลุ้นแค่บอลถ้วย แล้วก็คิดว่าจะใช้จังหวะที่ตัวเองมีและเทคนิคที่ตัวเองมีคือใช้จังหวะฉาบฉวยเขายิงประตูได้ลูกแล้วก็ไม่ให้เสียประตูแล้วก็จะปิดเกมแล้วก็จะได้แชมป์ใดแชมป์หนึ่งไปอย่างน้อยก็ยังมีหน้ามีตามั่งซึ่งไอ้วิธีคิด จ่ายน้อยแล้วทำกำไรมากแบบนี้ผมบอกได้เลยครับมันไม่ได้เกิดขึ้น มันไม่เกิดขึ้นอีกแล้วอย่างปีที่เราได้แชมป์นี่ <laughs> เราก็ถือว่าเป็นทีมแรกเลยนะครับที่ได้แชมป์ไทยลีกที่ใช้เงินโคตรน้อยอ่ะ100 กว่าล้านแล้วเราได้แชมป์มาขณะที่บุรีรัมย์ปีนั้นเขาปาไป200 กว่าล้านคือบุรีรัมย์ไม่ต่ำกว่า200 กว่าล้านทุกปีอ่ะ นั้น มัน ปีที่ได้แชมป์แล้วก็ได้แชมป์มา7แชมป์นั่นนะมันเป็นผลพวงมาจาก การก่อสร้างแล้วก็ทำทีมแล้วก็มีนักเตะระดับ ที่ว่าผ่านประสบการณ์ผ่านเกมอะไรมาเยอะแล้วก็ คือจะใช้คำว่าไง มันเป็นเหมือนบุญเก่ามาจากเจ้าพ่ออ่างอบนวดนะครับ นะและตอนนี้มันเป็นผลบุญของพวกเราเองทำกันเองอ่ะ แล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยาก จะฝากบอกนะครับไอ้เรื่องจุดธูปจุดเทียนหรือไอ้บนบานศาลกล่าวอะไรที่ผมเห็นเขาทำกันในสนามก็เสียเวลาก็ตามใจอ่ะเพื่อนชอบทำหรือว่าประธานชอบทำก็ทำให้ แต่ผมว่าที่พึ่งทางจริงๆเนี่ยนะมันอยู่ที่ว่าคุณดูสถิติ <laughs> อะไรที่คุณเอามาโชว์นะคุณก็จะเห็นเลยว่า คุณยิงเยอะกว่าจะยิงไม่เข้าไม่มีประโยชน์อ่ะ ผมเคยบอกตั้งหลายครั้งแล้วว่าทำยังไง ให้แบบเขามีสภาพจิตใจที่นิ่งก้มหน้ามองแต่บอลแล้วก็ยิงเต็มตีน ไม่ต้องเงยหน้าอย่างเดียวครับบอลจะไม่มีโด่งจะไม่มีออกไม่มีอะไรสักอย่าง และอยู่ในกรอบเขตโทษอ่ะ1 2 3เนี่ยไม่ต้องเสียจังหวะครับยิงได้ยิงเลยซ้ายมาก็ยิงขวามาก็ยิงแล้วบอลเนี่ย บอลว่าผมเห็นเด็กใหม่ลงมาไอ้เหี้ย ถ้าเล่นเท้าขวาก็จะเปิดแต่เท้าขวาจนล็อกไปปุ๊บเขาก็รู้ว่าจะเปิดเท้าขวา ไอ้พวกเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายก็จะเปิดบอลจากเท้าซ้ายเขาก็รอล็อกว่าเดี๋ยวมึงเปิดเท้าซ้ายมึงหักมามันก็เปิดขวาไม่ได้ <laughs> เห็นแล้วผมก็หงุดหงิดใจทำอะไรไม่ได้ก็ส่งคืนหลัง อ่ะแต่ยังไงก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปครับเพื่อนๆก็อาจจะบ่นยาวหน่อยเพราะว่า แหมผมก็ไม่รู้จะพูดไงนะ โคตรหงุดหงิดเลยอะ ช่วงนี้แบบน้ำหนักลดเลยเมื่อวานก็กลับมาไม่กินข้าวอันนี้ก็ไม่กินข้าวอีก เซ็ง นักเตะครับ ผมย้ำหลายครั้งแล้วนะครับใบเหลืองโง่โง่โง่เนี่ยไม่เอาใบแดงโง่โง่ไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าอย่าเถียงเมื่อวานหลายจังหวะมากมึงจะหันไปดูกรรมการหับป้อนกะ เขาไม่เป่ามึงก็เล่นไปไอ้เหี้ยแล้วแม่งเสียจังหวะเราหมดอ่ะ กรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าอย่าเถียงอ่ะ มีสมาธิที่บอลอย่างเดียวพอ เล่นให้ดีเล่นให้สุภาพอ่ะ เพราะเราเล่นดีเล่นสุภาพแล้วเราเล่นแบบมีสปิริตเราจะพัฒนาความฉลาดจินตนาการในการเล่นและเราจะพัฒนาฝีเท้าเรา นี่มึงหวังพึ่งแต่กรรมการไม่มีประโยชน์นะ ชนะยังไงให้ประทับใจคนดูชนะยังไงไม่ให้เจ็บตัวสิ่งสำคัญที่สุดต้องชนะ แพ้คาบ้านเที่ยวนี้ ไปแก้ตัวแก้บาปแก้บุญนู่นน่ะกับนครปฐม เอาสิ่งที่เขาดูถูกเอาสิ่งที่ผมดูถูกเอาสิ่งที่แฟนบอลเขาไปสาดเสียเทเสียอยู่หน้าเพจผมและก็เพจสโมสร เอามาเป็นแรงขับดันแล้วก็ไประบายใส่กับนครปฐมแล้วชนะนครปฐมให้ได้ แบบนี้ ผมบอกได้เลย 50-50 บอลออกได้3หน้าโอกาสเราชนะนครปฐมมีไม่ถึง 20% โอกาสจะแพ้มี 40 เสมอก็ 40 ผมไม่สนใจแมตช์กับสุรินทร์นั่นมากกว่าเพราะว่าเราไม่เคยเห็นฟอร์มสุรินทร์เลยและสุรินทร์เนี่ยตั้งหน้าตั้งตาที่พอเขาเห็นเชียงรายเล่นแบบนี้แล้วเขาโคตรดีใจอ่ะ บอลหน้าเดียว ที่เพื่อนบอกบอลกากชิบหายเล่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ จกคูขี้ตายอ่ะ นะ ฝากถึงเพื่อนๆครับ นาทีนี้ถ้าใครไม่อยากไปเชียร์ที่สนามไม่เป็นไรครับส่งกำลังใจไปเชียร์กันได้อยู่ นะ เราด่าได้ว่าได้สโมสรที่เรารักเพราะเราก็ต้องการ ให้มันได้ดี แต่สิ่งสำคัญที่สุดด่าแล้วว่าแล้วเนี่ยเรายังต้องส่งกำลังใจกันอยู่ อย่างน้อยสำนึกรักท้องถิ่นที่มีเนี่ย เราก็ไม่ตรงควรถึงกับแช่งชักหักกระดูก ว่าให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้นะเพราะว่ายังไงก็เป็นบ้านเกิดเมืองนอนที่เรารักเป็นสิ่งที่เราถิ่นที่เราทำมาหากิน ยังไงก็อยากให้อดทนเชียร์กันต่อไปครับเพราะว่า นัดที่จะไปเจอนครปฐมอาจจะแพ้หรืออะไรก็ได้เนี่ยนะครับก็ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าจะตกชั้นหรอกครับเราจะตกชั้นกันจริงๆนี่เนี่ยดูสภาพทีมถ้าเราแพ้สุรินทร์เนี่ยนะตกรอบ FA ครับเนี่ยอันนี้จบแล้วครับ นั่นหมายถึงอะไรนะครับสภาพความมั่นใจแล้วก็ไอ้โมเมนต์หรือก็โมเมนตัมของทีมแล้วไอ้จิตใจของนักเตะมันแกว่งไปแล้วถ้าถึงตรงนั้นเนี่ยปุ๊บเนี่ยการที่จะมาเรียกศูนย์หรือรวมจิตรวมใจกันเพื่อที่จะพัฒนาสู่ฟอร์มที่เคยเป็นและเล่นได้แบบที่นัดเจอกับบุรีรัมย์กับท่าเรืองั้นมันอาจจะไม่มีแล้วนะครับและสิ่งที่เพื่อนๆจะหวังว่าเราจะเล่นเกมบุกหรือว่าเล่นอะไรอย่างที่เพื่อนๆต้องการเนี่ย ผมบอกได้เลยว่านาทีนี้มันเป็นไปไม่ได้อะผมดูยังไงเป็นไปไม่ได้เพราะเราไม่มีกองกลางตัวรุกศิวกรเนี่ยเล่นบอลไปอยู่ฝั่งเดียวแล้วไม่มีใครเล่นเชื่อมกับศิวกรแล้วก็ เอาไอเดียโซนที่เรายืนไม่ว่าจะโซนยืนรับหรือว่าโซนยืนรุกเนี่ย คือเวลายืนรุกเนี่ยเราจะต้องวิ่งหาช่องแล้วก็ยืนห่างเพื่อจะหนีตัวประกบของเขาโซนรับของเขาแต่ขณะเดียวกันเวลาเราตั้งรับเนี่ยคนต่อคนคนต่อคนน่ะแต่ละตำแหน่งที่จะวาง 4-4-2 เนี่ยเขาต้องยืนห่างกันไม่เกิน5 เมตรเพื่อที่จะยืนกักคู่ต่อสู้ยืนคนเดียวบัง เขาเรียกว่ายืนคนเดียวแล้วบังคับมุมได้2คนอย่างเงี้ยสมมติเรายืนอยู่เงี้ยคนของเขา2คนอยู่อย่างเงี้ยเรายืนกักอย่างเงี้ยแล้วได้2กลายเป็นว่าเทโรเขายืนคนเดียวกักเราได้2คนยืนคนเดียวกักเราได้2คนนักเตะเราเนี่ยพอแม่งเขาโดนยืนกักปุ๊บแล้วยืนห่างๆกันชิดๆแค่นั้นเพรสซิ่งเราปุ๊บจบเลยว่ะเฮ้ยเราก็ดูโอ้นักเตะมึงไม่มีสติปัญญาที่จะเอาตัววิ่งวนแล้วก็วิ่งฉีกหนีให้เพื่อนส่งบอลเลยอ่ะ คือพูดง่ายนะไม่มีจินตนาการอ่ะ วนกลับมาตรงนี้อีกแล้วมาช่างมันเถอะ ยังไงก็กัดฟันเชียร์กันต่อไปรักกันไปแล้วนะ เดี๋ยว <laughs> ชนะนครปฐมชนะไอ้สุรินทร์ได้กลับมาเดี๋ยวประธานก็จะเปิดชาบูเลี้ยงฟรีแฟนบอลที่เข้าไปเมมด่า <laughs> บาย